บ้านเรา
เราไปต่ออีกข่าวหนึ่งเลยไหมคะคุณจันทา
อ่าดีค่ะดีค่ะสำหรับข่าวนี้นะคะ
อีกหนึ่งเรื่องนะคะเนื่องจากว่า
ใกล้จะถึงแล้ว
อีกไม่กี่วันนะคะ
วันที่2 ไหม
วันที่ 2 วันเข้าพรรษา
2 สิงหาค มนะคะ
พอพูดถึงวันเข้าพรรษาต้องนึกถึงอะไรบ้างคะแน่นอนว่าเป็น
งดเหล้าเข้าพรรษาไหม
โอ้ใช่เลยค่ะยิงตรงประเด็นเลยนะคะ
กิจกรรมทุกๆปีเขาก็มีกันนะคะสำหรับกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตลอดทั้งพรรษาเลย
ใช่ค่ะต้องบอกว่าปีนี้นะคะทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีการร่วมกับภาคีเครือข่ายมีธีมด้วยนะคะเชิญชวนเชียร์คนไทยลดละเลิกเหล้าตลอดเข้าพรรษาเนื่องในวันงดดื่มสุราแห่งชาติ
นะ
2566 ค่ะ
เพราะว่าทุกๆวันเข้าพรรษาเนี่ยเขาก็เป็นวัน งดดื่มสุราแห่งชาตินะคะ
อ่าใช่ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนทางกระทรวงสาธารณสุขก็เลย
ค่ะ
เชิญชวนคนไทยทุกๆคนนะคะซึ่ง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นนักดื่ม
นะ
นะนักดื่ม แอลกอฮอล์ไม่ว่าจะสุราเบียร์ <laughs> ไอเจ้
ค่ะ อะไรก็ทานได้ แบบ <laughs> แบบไหนก็ได้แต่ว่านะ
ค่ะ อ่า
จะทานทั้งปีไม่ลดเลยไม่ได้นะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ทานมาต่อเนื่องเลยแล้วคิดว่าเอาแหละเพื่อสุขภาพของเราลดสักปี
อ่า ในปีหนึ่ง
นะก็เริ่มปีนี้เลยก็ได้
ในปีหนึ่งก็ลดพรรษาหนึ่งก็กี่เดือนนะ3ไหม
นะ ใช่ค่ะ3เดือน
เราก็1ปีมี12เดือนถ้า 1ปีเราพัก
ค่ะ
ตับ นะ
นะ
สัก3เดือนนะ
ค่ะ
ก็เข้าร่วมโครงการนี้ได้เลย
แล้ว ใช่แล้วปีนี้เขามีวิธีด้วยนะคะสำหรับการลดละเลิกเหล้าตลอดเข้าพรรษาเนี่ยมีทั้ง
ค่ะ
ด้วยวิธี1ลด3เพิ่มค่ะเขาบอกว่า
ค่ะ
ลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มเงินในกระเป๋าเพิ่มภูมิคุ้มกันร่างกายและเพิ่มความสุขในครอบครัวค่ะคุณจันทาคะ
มาแน่นอนค่ะซึ่ง ถ้าเกิดว่าเราสมมุตินะบ้านไหน
ค่ะ
มีสมาชิกในบ้านนะคะเป็นนักดื่มอยู่
ค่ะ
ซึ่งก็จะต้องหาเงินเนี่ยไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกวัน
ไม่ถูกนะ ราคาถือว่า
อ่า
ก็ราคาสูงเหมือนกันนะคะในการดื่ม
ซึ่งเราจะต้องจ่ายเงินไปทุกๆวันแต่ถ้าเกิดว่าเรา
ใช่
งดในช่วง3เดือนนี้
ค่ะ
สมมุติว่าจ่ายวันละ100บาท
โอ้ใช่
เราก็เอาเงิน100บาทนั้นมาเก็บดู
เอานะคูณ
3 เดือนก็สมมุติว่า90วัน
90วันนะ
เหลือ 9,000 บาทโอ๊ย
อ๋อ
9,000 บาทเนาะ
ก็เยอะค่ะ
เรามีเงินเหลือ3เดือนเรามีเงินเหลือ 9,000 บาทเลยนะ
ค่ะ เยอะมากนะ
ก็หมายอันนี้ก็เป็น ตามนโยบายนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็จะเป็นการเพิ่มเงินในกระเป๋า
ใช่ค่ะ
นะก็อย่างน้อยก็ถ้าเราจ่ายไปวันละ100นี่ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ลดไป90 วันเราก็เหลือ 9,000 นะ
แต่ว่าดิฉันว่า 100 น่าจะน้อยไปนะเพราะว่าเขามีการวิจัยด้วยนะคะว่าพฤติกรรมการดื่มสุราของคนไทยปีที่แล้วเนี่ยแนวโน้มการใช้จ่ายสำหรับ การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นแสดงว่าสมมุติว่าปีที่แล้วคุณเคยจ่าย100บาทปีนี้เนี่ยคุณอาจจะจ่ายเพิ่มด้วยทั้งเศรษฐกิจด้วยทั้งอาจจะคุณรู้สึกว่าอยากดื่มเพิ่ม
หรือไม่ก็เครื่องดื่มอาจจะมีราคาแพงขึ้น
อ่าใช่ใช่ค่ะ
นะ เราก็สามารถที่จะ ลดรายจ่าย
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็ มาเป็นการเพิ่มรายได้นะคะคงรายได้และที่สำคัญถ้าเกิดว่าคนในครอบครัวไม่เมานะความสุขในครอบครัวก็ตามมาอย่างแน่นอนนะ
อืมแล้วที่ค่ะ เอาที่สำคัญนะ ค่ะ ใช่ รวมไปถึงเรื่องของลดปัจจัยเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอันตรายต่อคนอื่นด้วยนะจะ
อุบัติเหตุต่างๆ
อุบัติเหตุต่างๆนะหรือว่าคนอื่นที่พบเจอเนาะหลายๆคนเนี่ยพอดื่มเนี่ยก็รู้สึกว่าอุ้ยไม่เมาหรอกแต่เดี๋ยวเขาไปขับรถ
ไม่เมาไม่เมา
ไม่เมาไม่เมาแล้วก็ขอไปขับรถแต่บางทีเนี่ยการ หลายคนไม่รู้นะคะว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะทำให้การตัดสินใจของเราเนี่ยมันช้าลงเป็นวินาทีซึ่งถ้าเรานึกถึงตอนที่เราเนี่ยไปสอบขนส่งอ่ะคุณจันทาเขาจะมีให้กดเบรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยการตัดสินใจตรงนั้นอ่ะเราจะช้าลงอาจจะช้าลงไปดิฉันไม่แน่ใจว่าเป็นวินาทีเท่าไหร่แต่มันคือทำให้เราช้าลงแทนที่ปกติเราเห็นรถปุ๊บเราเหยียบเลย
ค่ะ เราจะเหยียบเบรกก่อนที่จะ
ขึ้นสีแดง
ขึ้นสีแดงนะ
แต่ว่าถ้าเราดื่มไปเนี่ยเราอาจจะ
เอ้ยเห็นสีแดงก่อนเหยียบ
เห็นสีแดงเอ๊ะสีแดงใช่ไหม แล้วค่อยเหยียบมันก็จะทำให้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
ค่ะ
นะ
แล้วก็นอกจาก สิ่งที่เราบอกไปว่าเหลือเงิน มีความสุขในครอบครัวแล้ว
ค่ะ
สุขภาพของเราก็ดีด้วยนะ
ใช่นะคะแน่นอนว่ามันก็จะไม่มีอะไรไปทำลายตับเนาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้เป็นโรคตับแข็งเหมือนที่เราเคยได้ยินกันมานะ
ค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าทำให้ <coughs> นอนหลับสบายมากขึ้นด้วยนะ
ค่ะ
<laughs>
นะแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่าเนี่ยมันจะลดปัญหาหลายอย่างค่ะถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าเอ๊ะจะเริ่มช่วงไหนดีนะจะอยากจะเลิกเหมือนกันนะแต่ว่าอุ๊ยทำไม่ได้นะมันอร่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลิกไม่ได้สักทีนึงนี่วันนี้ดิฉันค้น
ให้ช่วงเข้าพรรษาดีกว่าเนาะ
วิธีมาด้วยนะ
ยังไงคะ
<laughs> เขาบอกว่า อันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีเลิกเหล้านะคะเขาบอกว่าอันแรกเลยค่ะดีเจมะตูมหาแรงบันดาลใจที่ทำให้เราดื่มน้อยลงนะคะอย่างเช่น
ค่ะ ครอบครัวนะ เงินเรื่องปัจจัยเรื่องเงิน
เรื่องสุขภาพ
นะ ค่ะ
นะคะบางคนเนี่ยเหมือนกับว่าดื่มบ่อยๆนะคะมันก็อาจจะทำให้ มีเสลดมีเสมหะอยู่ในลำคอนะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรา ว่าเนี่ยปีนี้เราอยากสุขภาพดีนะก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะ
อืม ค่ะ
ก็ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็เหมือนกับว่าจำกัดปริมาณการดื่มทำได้ไหม
ค่ะ
ก็ได้นะ
ลดลงนะ
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีก็คะ
แล้วก หลีกเลี่ยงสถานการณ์เสี่ยงอย่างเช่นในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเรา
ปาร์ตี้นะเรา
งดปาร์ตี้บ้าง
อันนี้เห็นเป็นช่วงหยุดยาวนะหลายคนบอกว่าอุ้ยจะต้องกลับไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆก็ลดลงบ้างนะคะอาจจะดื่มเป็นเครื่องดื่มอย่างอื่นน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นะ อืม อืม ค่ะ อ่า ค่ะแล้วก็ ปฏิเสธบ้างเวลาเพื่อนชวนหรือว่า
ค่ะ
นึกเปรี้ยวปากก็ห้ามใจตัวเองนะว่า
ค่ะ
เฮ้ยวันนี้อยู่ในช่วงของวันเข้าพรรษา นะรอให้
อืม
สักนิดนึงก่อนนะหรือไม่ก็หากิจกรรมอื่นมาทำนอกจากปาร์ตี้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็อย่างเช่นทำอะไรดีนอกจากปาร์ตี้ในช่วงวันหยุดนะคะอาจจะปลูกต้นไม้ทำสวน
ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี
นะไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนาะ
หลายอย่างมากเลย ค่ะ
แล้วก็ถ้าแบบว่า ทำคนเดียวแล้วบอกว่าใจไม่เข้มแข็งพอก็หาที่ปรึกษาสักคนหนึ่ง
ค่ะ
นะก็ว่าเนี่ยเราจะทำยังไงดีนะคะให้ช่วยกันให้กำลังใจนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการ
ค่ะ
งดหรือว่าเลิกดื่มสุราเพื่อใครล่ะเพื่อตัวเราเอง
อืม ครอบครัวคนที่เรารักนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของ
อืม
วันงดดื่มสุราแห่งชาติปี 2566 นะคะสำหรับเชิญชวนเชียร์คนไทยลดละเลิกเหล้า
อืม อันนั้นก็สำหรับผู้ที่จะเลิก
ตลอดเข้าพรรษาค่ะ
แต่ว่าคนที่จะเลิกได้สำเร็จเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยเนาะอย่างเช่นคนใน
จิตใจเลยค่ะ
หนึ่งจิตใจ
ค่ะ
สองก็คนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนอะไรพวกนี้ก็ต้องช่วยให้กำลังใจกันเนาะ
ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ไม่ใช่ว่านี่ จันว้าเร็ว <laughs> ว้าเร็วว่าไม่ต้องเลิกวันนี้
อ่า
จันว้าเร็วถ้าไอ้หมอนี่เลิกอ่ะวันนี้เจ็บอ้วนต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ช่วยให้กำลังใจว่าเนี่ยต้องสู้ต่อไป
อื
นะ เป็น
มค่ะ